ตั้งแต่รถเก๋งเนี่ยจนถึงรถ10ล้อเลย คืองานมันจะดูค่อนข้างพรีเมียมทั้ง 80% ได้ครับ
ว้าวรถญี่ปุ่นการันตีคุณภาพด้วย
นะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Rubber Talk ค่ะ รายการที่จะมาตอบทุกข้อปัญหาไขข้อข้องใจนะคะ เกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์ค่ะ แล้ววันนี้คุณผู้ชมค่ะเพิ่งมีผู้เชี่ยวชาญ เราจะเอาคนธรรมดามาพูดไม่ได้ เราต้องเอาผู้เชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไหล่รถยนต์ค่ะ โดยบริษัท Tru Automotive นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ อยู่ข้างๆพึ่งแล้ว คุณไอซ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณไอซ์ค่ะ ด้านหน้าสินค้าเต็มเลย วันนี้คุณไอซ์เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนคะ
ก็สิ่งที่ผมดูเนี่ยก็จะมียางเบ้าโช้คนะครับ ลูกปืนเบ้าโช้ค แล้วก็ลูกหมากร้อยเพลาสำหรับรถ10ล้อนะครับ
โอ้โห คันเล็กไม่เท่าไหร่ ทำคันใหญ่ด้วย
ใช่ครับ เรามีตั้งแต่รถเก๋งเนี่ยจนถึงรถ10ล้อเลย
แล้วทางบริษัทนี่คือมีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างคะ
นะครับ
มีอะไรการันตีถึงคุณภาพบ้างคะ เกี่ยวกับทางบริษัท
สินค้าที่เป็น AARON เองเนี่ยเราจะได้มาตรฐาน IATF 16949 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการที่เราจะผลิตสินค้าสักตัวหนึ่งเนี่ยเข้าสู่ลายผลิตรถยนต์ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นอะไหล่
ค่ะ
OEM เนี่ย
อ่ะ
มันจำเป็นต้องมีตัวมาตรฐานตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะผลิตเข้าสู่ลายผลิตรถยนต์
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นะครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นมาตรฐานของทางญี่ปุ่น
คุณภาพใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำมาสำหรับรถญี่ปุ่นเป็นหลัก
ทุกรุ่นทุกแบบมีหมด แล้วการันตีคุณภาพด้วย
ครับ ใช่ครับ
และเห็นบอกว่ายางเบ้าโช้คด้านหน้าวันนี้จะมาพูดถึงยางเบ้าโช้ค อยากให้พี่อธิบายเกี่ยวกับยางเบ้าโช้คหน่อย มันคือส่วนไหนจุดไหนแล้วมันมีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับในรถยนต์บ้างคะ
ได้งั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
ค่ะ
ก็ผมยกตัวอย่างนะ มันคือยางเบ้าโช้คสำหรับ Honda City Jazz ใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
หน้าที่ของมันเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างโช้คกับตัวถัง มันมีหน้าที่รองรับแรงสั่นสะเทือน และข้างในเนี่ยก็จะมีลูกปืนเบ้าโช้คอีกตัวหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยลูกปืนเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ช่วยประคอง คือมันไม่ได้หมายความว่ายางเบ้าโช้คเนี่ยมันจะเป็นยางทั้งหมดนะครับ คือบางตัวเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบเป็นเหล็กด้วยอย่างตัวเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งเหล็กและยางใช่ครับ
แล้วส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ภายใต้ของแบรนด์ AARON นะคะ พี่ไอซ์ค่ะ เขาจะทำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับรถประเภทไหนบ้างคะ
ในส่วนของตัวแบรนด์ AARON เองเนี่ยก็จะเน้นไปทางรถญี่ปุ่น 80% ได้ครับ
ว้าว รถญี่ปุ่นแล้วทีนี้ค่ะพี่ไอซ์ค่ะ
นะครับ
เขาก็จะมีแบบแบรนด์คู่แข่ง ต้องใช้คำว่าแบรนด์คู่แข่งในตลาดบ้านเราเนี่ยก็เยอะพอสมควร
ครับ
มีอะไรที่จะไปแข่งขันเขาหรือว่าเหนือกว่าเขายังไงบ้างคะ
แต่สิ่งที่เราเหนือกว่าคู่แข่งเลยเนี่ยคือตัวงาน
คุณภาพ
คุณภาพด้วยแล้วก็รูปลักษณ์ของตัวสินค้าด้วยตัวงานเนี่ยถ้าเทียบกันกับท้องตลาดเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าของเราเนี่ย
มันยังไงคะพี่
เราจะมีเลเซอร์ AARON โลโก้ของเรานะครับแล้วก็
สกรีนอือฮึอ่าฮะ
part number เนี่ย แล้วก็เนื้องานเนี่ยถ้ามองเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ยคืองานมันจะดูค่อนข้างพรีเมียมถ้าเทียบกับในท้องตลาด
ปกติเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งระยะเวลาในการใช้งานสำหรับตัวยางเบ้าโช้คมันจะต้องเปลี่ยนระยะเวลาไหนคะ
คือทุกครั้งที่เราเปลี่ยนโช้คเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนยางเบ้าโช้คด้วยเมื่อมันเสียขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าหรือผู้ใช้รถจะต้องเสียแน่ๆเลยคือเวลา
ค่ะ
แล้วก็เสียเงินซ้ำซ้อน
ถูกต้อง คือให้มันจบทีเดียวถ้าเขาให้ทำอะไรก็ทำให้มันจบทีเดียวอย่าฝืน
ใช่ นะครับ ถูกต้องใช่ก็ไหนๆจะเปลี่ยนโช้คแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนยางเบ้าโช้คและลูกปืนเบ้าโช้คควบคู่กันไปเลย
ถูกต้องไหมคะ อืม สินค้าตัวไหนของทางบริษัท AARON ที่ถือว่าเป็นสินค้าที่ขายดีเป็นพิเศษคะ
ที่จะขายดีจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกตระกูล Vios นะครับ Toyota Vios นะครับแล้วก็
อือหือ
Toyota Altis แต่สิ่งที่ขายดีไม่แพ้กันเลยเนี่ยคือลูกหมากร้อยเพลาสำหรับรถ10ล้อ
ว้าว
นะครับถามว่ามันอาจจะดูใหม่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราขายมาสัก 3-4 เดือนแล้วแต่ยังไม่ได้มีการโปรโมทอย่างจริงจังถูกต้องใช่ครับในรถ10ล้อคันหนึ่งเนี่ยมันใช้ 12 ตัว
ฮะ 3-4 เดือนแต่ขายดีมาก อ๋อ โอ้โหเยอะมาก
นะครับใช่ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยยางเบ้าโช้คเนี่ยรถเก๋ง1คันเนี่ยใช้เต็มที่เนี่ยก็คือ4ตัว
อ่า
ก็คือหน้า 2หลัง2 ถูกไหมครับแต่เนี้ย1คันมันใช้ตั้ง12ตัว
ค่ะอือหือ เปลี่ยนที12เลย
ใช่แล้ว
แล้วเวลาในการใช้ไปมันเท่ากันก็ต้องเปลี่ยนพร้อมกัน
ใช่ถูกต้องครับแล้วรถบรรทุกบ้านเราเนี่ยเวลาขนของเนี่ยเขาขนของกันน้ำหนักค่อนข้างที่จะมากครึ่งปีเนี่ยหรือเกือบเกือบปีเนี่ยมันเกิดการเสื่อมสภาพแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนมันเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยในการที่จะอยู่ในรถ10ล้อ
อุ้ยแสดงว่าถูกใจพี่ๆรถ10ล้อแสดงว่าคุณภาพต้องดีเพราะด้วยที่ว่ามันต้องใช้ความแข็งแรงพอสมควรสำหรับการใช้รถ10 ล้อ
ใช่ ใช่แล้วรู้ไหมครับว่า12ตัวเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้กี่ตัน
เท่าไหร่คะพี่กี่ตันคะ
40 ตัน
โอ้
ใช่ก็
จริงเหรอ
ถ้าเทียบเป็นช้างเนี่ยสมมติว่าช้างตัวหนึ่งหนักสัก4ตันใช่ไหมครับก็
โอ้เป็น10ตัวเป็นโขลงเลยนะพี่
เป็น10 ตัวเลยใช่เป็นโขลงเลยนะครับก็
มีหน้าล่ะเนี่ยถึงขายดี
ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ขายดี
อื
นะครับ
แล้วนี่คือถือว่าเป็นความพิเศษของปีนี้ไหมคะหรือว่ามีอะไรพิเศษมากกว่าในปีนี้คะพี่
ก็ในปีนี้เนี่ยถ้าในส่วนของยางเบ้าโช้คกับลูกปืนเบ้าโช้คเองเนี่ยก็จะเป็น part number ใหม่ๆที่ป้อนเข้าไปในตลาดมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยที่เราจะโฟกัสกับมันมากขึ้นนะครับในส่วนของรถใหญ่นะครับเดิมทีเนี่ยเราจะได้ยินแต่เป็นรถเก๋งอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าประชากรของรถ10ล้อเนี่ยก็ไม่ได้มีน้อยกว่ารถเก๋งเลย
อือหือ อ่าฮะ โอ้แข่งสุดฤทธิ์ค่ะเยอะมากแล้วเวลาแบบช่วงเวลารถสิบล้อออกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโหบ้านเราเป็นเมืองอุตสาหกรรมเนาะรถสิบล้อเยอะมากแล้วพอขายดีแน่นอนมันต้องการันตีถึงคุณภาพ
นะครับ ครับ ใช่ถูกต้อง
อายุการใช้งานก็ต้องยาวนานด้วยถ้าแบบแข็งแรงขนาดนี้ใช่ไหมคะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าอีกหนึ่งแบรนด์นะคะแล้วก็หลากหลายสินค้าหลากหลาย
ครับ
product ด้วยสุดท้ายนี้นะคุณผู้ชมค่ะอยากจะให้พี่ไอซ์นะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ product หลายตัวบนโต๊ะนี้แล้วก็ภายใต้แบรนด์ของ AARON ค่ะ
ในส่วนของแบรนด์ AARON เนี่ยผมก็ฝากตัวยางเบ้าโช้คนะครับลูกปืนเบ้าโช้คแล้วก็ลูกหมากร้อยเพลาสำหรับรถ10ล้อนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย AARON ไม่ได้มีเท่าที่เห็นอยู่บนโต๊ะนะครับยังมีสินค้าภายใต้แบรนด์ AARON มากมายนะครับยังไงผมฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะของดีคุณภาพดีแบบนี้ตั้งแต่รถเล็กนะคะอย่างที่พี่ไอซ์บอกนะคะใช้ได้หมดเลยรถญี่ปุ่นนะคะจนถึงรถใหญ่คุณภาพของรถ10ล้อนี่เราก็มีจำหน่ายเช่นกันแล้วก็ยังมีอีกหลาย product ที่คุณภาพนะคะภายใต้แบรนด์ AARON เช่นกันเพราะฉะนั้นนะคะนี่คุณผู้ชมค่ะราคาไม่แพงคุณภาพดีต้อง AARON จริงๆค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะครั้งหน้าจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรดีที่น่าสนใจต้องติดตามค่ะวันนี้นะคะขอบคุณพี่ไอซ์มากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ